ตอนกลางคืนก็จะมีการแสดงและก็ละเล่น ของนักเรียนนักศึกษานะครับ งานมี 3 วันนะทุกคน สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดประยูรวงศาวาสวรวิหารนะครับ พาเพื่อนๆมางานสมโภชพระอาราม 196 ปีของวัดประยูรนะครับ งานก็มีตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 14 มกราคมนะครับ พศ 2567 นะครับ มีอยู่ 3 วันนะครับทุกคน วันนี้ผมมาก็คือวันแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาชมบรรยากาศในงานนะครับ เดี๋ยวจะพาชมอาหารการกินภายในงานนะครับ นี่ครับร้านขนมไข่เต่าไข่นกกระทาทอด ชุมชนบุปผารามนะครับนี่ ก็ 30 บาทนะครับ มีข้าวโพดด้วยนะครับ ทุกคนแล้วก็มีร้านต้มลาวต้มแซ่บชุมชนบุปผารามนะครับ มีร้านบันดีคอฟฟี่บายก้อยชุมชนบุปผารามเหมือนกันนะครับ โอ้ร้านค้าเยอะเลยนะทุกคน บางร้านก็ยังไม่มานะ เพราะว่าผมมาถ่ายช่วง ค่ำๆนะครับ ยังไม่ถึงกลางคืนนะครับ กลางคืนก็จะมีงาน การแสดงเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นร้านสุเหร่าตึกแดงนะครับ ชุมชนสมเด็จย่านะครับเนี่ย มีร้าน ข้าวกล้วยเชื่อมมันเชื่อมไรเซียนนะครับ บางร้านก็ยังไม่มาตั้งนะครับ มีลูกชิ้นหมูล้วนนะครับ ชุดละ 50 บาทนะครับ มี มะม่วงน้ำปลาหวานนะครับ ชุดละ 40 ชุดใหญ่ 60 นะครับ โอ้ร้านนี้คนลุมเยอะนะครับ เป็นข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะครับทุกคน นี่เป็นร้านเช่าชุดไทยโบราณนะครับ ร้านเช่าชุดไทยโบราณ ใครอยากมาเช่าชุดไทยก็มาที่นี่เลยนะครับนี่ นี่ครับ ขอเชิญชวนถ่ายภาพร้านฉายานิติกรนะครับ อ๋อ ให้เช่าชุดไทยแล้วก็มาถ่ายนะครับ เพียง 99 บาทนะครับ รายได้ทั้งหมดถวายเป็นพุทธบูชานะครับ มีเขามอนะครับ ภายในวัดนะครับ ก็มี นักเรียนนะครับ นำ สินค้านะครับ มา จำหน่ายนะครับ นี่เป็นมหาวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอี่ยมละออนะครับ ก็จะเป็นขนมชั้นใบเตยกะทินะครับ
เก็บไว้ใช้
นี่เป็นมหาวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีนะครับ เป็นขนมรังผึ้งประยุกต์และก็เครื่องดื่มนะครับ นี่ครับ
วันนี้ไม่สวยก็เลยไม่ขายน้ำค่ะ
ด้านนี้นะทุกคนเป็น ที่บูชาวัตถุมงคล ของทางวัดประยูรนะครับ
เขาโทรผมต้อง
นี่ครับวัตถุมงคลของวัดประยูรนะครับนี่
ผมบอกกำลังไป
100 บาทนะครับ ชุดนี้ 1,000 นะครับ
พอกินข้าวเสร็จออกมาเนี่ย
เหรียญนี้300นะครับ
ชิ้นหนึ่งโอ้โหไม่ไหวเหนื่อยหิวน้ำ แล้วเขาจัดไว้อย่างที่ไหน
เนี่ย
เดี๋ยวพาไปด้วยกันที่โน่นอ่ะ
ก็ดู
นี่เป็นพระสมเด็จ
พี่ดูงานไหมเขามาท่าน ว่าที่เจ้าคุณผล มาเนี่ยงานเราต้องมาช่วย
สี่ชุด
ถามอย่างเดียวทำงานอย่ามาถามอย่างเดียว
โอ้มีจระเข้ด้วยนะครับ จระเข้ขบทรัพย์ขนาดบูชา
ไม่รู้อะไรเลยถามอย่างเดียว เขาส่งมาให้ดูเราต้องดูของเราก่อน
นี้ 5,500ครับ
ก่อนที่จะมาถามอ่ะ
แล้วก็
เราต้องมีข้อมูลไม่ใช่มาถึงก็ถามอย่างเดียวทำงานอะไรวะไม่รู้ว่าอะไรเลยถามอย่างเดียว
จระเข้ จักรพรรดิเศรษฐีนะครับ นี้ 1,500
ผมว่าแรงไปไหม
รู้กันเพื่อนกัน
พระสมเด็จปางไสยญาตินะครับ
แต่ว่าคุ้นกันน่าดู พูดถึงพูดกันอย่างนี้ได้
21,500นะครับ
ผมติดนิสัยอย่างเงี้ยผมไม่ชอบ
สนิทกันไม่สนิทกันคุยไม่ได้แล้วเนี่
ไม่
โอ้มีเต่าด้วยนะครับนี่
ย
อาจารย์เบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มนี่ยังมีเหลืออีกไหมที่มันไม่แพงอ่ะ
เต่านี้ 600
มีแต่เป็นรุ่นใหม่นะ
ทันไหมเอาที่ทันอ่ะ
ไม่ทัน
ทันนี่กี่ตังค์ตอนนี้ ทันนี่ราคาเท่านี้แล้วเหรอไม่มีถูกกว่านี้เหรอ
ถูกกว่านี้ก็ราคากันเองก็ประมาณ 8,000
นี่อายุ 300 400อายุ 300 400 ปีนะครับ
โอ้โหนะขอดู8,500 เฉยๆขอดูเฉยๆ ขอดูหน่อย
ดูนะ
เป็นพระฤกษ์พระชัย
ขอดูเฉย
ดูเฉยๆไม่เป็นไรอะ
พระฤกษ์พระชัย
ๆโอ้โห
ป๋าดูได้
แต่
300 ถึง 400 ปีนะครับ
ไม่ไหวหรอก 8,500
15,000นะครับ แล้วก็นี้ 18,000
โอ้โหไม่มีอะไรไม่ได้อะไรเลย
เออ
ไม่ได้ถักไม่ได้อะไรเลยด้วย
เราต้องไปถักเองอ่ะ
เออ
ถ้าถักก็ต้อง
แพงเกิน
ไม่แพงที่วัดไม่มีด้วย
เออ
เบี้ยแก้ที่ไหนเหรอครับ
หลวงพ่อนุ่น ก็นางในอ่างทองแพงเกิน
แรกไปได้หกชุดบนเวที
ของทางวัดประยูรจะมีวัตถุมงคลหลากหลายนะครับ
แต่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไอ้เหตุการณ์มันเปลี่ยนไป
นี่ก็ วัดทับกระดาน
เนี่ยพยานนายก ต่างๆเนี่ยปลัดกระทรวงอะไรต่างๆเขาไปรับอยู่กุฏิเจ้าวาด
ก็มี 500นะครับ
ยังไงก็หกชุดเหมือนเดิม
นี่ มีหลายเกจินะครับ
ชุดเหมือนเดิมแต่เราไปเอาของเรามาดีกว่า
แพง
มีราคา 300 800 500
อาจารย์เจือ อาจารย์เจือก็แพงเป็นหมื่นแล้วตอนเนี้ย
เป็นหมื่นเหรอตายแล้วผมก็มีหลายตัวก็รวยตายเลยดิ
เออ ต้องของแท้นะต้องถักนะ
นี่
ทำไมต้องถัก
จังหวัดยะลา
โอ้อาจารย์เจือต้องถัก
ผมมีเหรียญ
มีพระปิดตาปิดตา 999
หลวงพ่อเจออยู่ข้างหลังอ่ะ
รุ่นไหน
รุ่นที่มีเหรียญน่ะ
รุ่นที่มีเหรียญ
ปิดตา
ข้างหน้า
ของหลวงพ่ออะไรนี่
ตีตะกั่วข้างหลังฝังเหรียญ
วันนั้นก็เป็นหมื่นแล้ว
ฝังเหรียญผมไม่กลัวปลอมนะใครบอกปลอม
วัดทับกระดานมั้ง
อัน
มึงดูเองดูเหรียญสิ
นั้นเป็นหมื่นแล้ว
นี่ครับมีเหรียญ
หลังเหรียญอ่ะผมมีหลังเหรียญเลย
ป๋าให้ใครเนี่ย
เยอะเลยนะครับ
คนนั้นโชคดีนะ
ไม่ผมใส่อยู่
อ้าว
ผมยังใส่แต่วันนี้ผมไม่ได้เอามา
พ่อท่านลีก็มีนะ
เดี๋ยวให้ดูตรงนี้อ่ะ
ผมใส่
นี่ 500
มันมีเหรียญตะกั่วกับเหรียญอะไร
นี่เหรียญละ500นะครับพ่อท่านลีนะครับ
ไม่มีเนื้อเดียวด้วย ทองแดงเนอะ
ปี 2538ก็มี
โอ้ผมไม่มีหรอกรุ่นนี้
หลวงพ่อเปิ่นก็มีนะครับเหรียญ
อันนี้ ไม่ได้ถักไม่มี
หลวงพ่อเปิ่นพ่อท่านล
วัดที่ป่าว่าไม่ถักก็มีนะ
ี โอ้ม
ผมไม่มี
ี
ผมมีแต่ถักแล้ว
วัตถุมงคลหลายที่นะครับสำหรับ
ผมมี เบี้ยเงินอยู่ตัวหรือสองตัวไม่รู้
ที่วัดนะครับ นี่
โอ
ผมก็ถัก
เพื่
้
ผมก็เลี่ยมใส่
อนๆดูมีพระพุทธชินราชด้วยนะ
เบี้ยทองตัวหนึ่ง
อืม
เบี้ยทองคำ
400นี่
อืม
ตอนนั้น 7,000 กว่าเอง
แล้วก็
อ่า
สมัยนั้นน่ะ
วัดบ้านสร้าง
ไปหาหลวงพ่อเนี่ย
เหรียญวัดบ้านสร้างนี่
เขียนใส่กระดานไว้วัน
ที่
อืม
ไหนมาเอาวันลงวันที่เดี๋ยวมีรางวัลอะไรก็มา
ระลึก นี่ก็ 1,000 นะครับ
โอ้เวลาผมไปหาอาจารย์เจือ
หลวงปู่คำพันธ์
รอก่อน ชงปุ๊บปุ๊บปุ๊บกินก่อนไม่กินไม่ให้ไป
700 นะครับ นี่ครับ
ชงนี่เลย
พระสมเด็จ
ใจดีนะ
โถ
ก็มีนะครับ
ท่านชงก็ให้กินก่อนเลยครับ
200 300นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ
เอาไป เพราะไปต้องไปกลางคืนไปเย็น
เป็น หลายเกจินะที่นี่ครับ
ๆบ่ายๆไม่นั่นเราท่านไม่ค่อยอยู่
คือไม่ใช่มีแต่ของวัดนะครับ
ประจำวัด แล้วก็กลับมาดึก โอ้ตอนเย็นไป
วัตถุมงคล
หลังว่ากัน
ที่อื่นก็มีนะครับนี่มีเยอะเลยครับ
กินก่อน จะเอาของอะไรเดี๋ยวเขาว่ากัน
ถ้าเพื่อนๆมาวัดประยูรก็มาเช่าบูชาได้นะครับ
ทำไมย้ายเวทีมาเนี่ย
ไม่ได้ย้าย
นี่
เมื่อก่อนมันอยู่ตรงนี้เนี่ยจัดตรงนี้เนี่ย
ก็มี
เพราะตอนนี้มันเป็น
วัดเราบางขุนเทียนก็มีนี่ 900 เป็นพระกิ่ง
นี่เวทีกลางตอนนี้อันนี้เป็นเวทีประกวดแต่ก่อนเป็นประกวดอะไรนะ
นี่ หลวงพ่อนิยมก็
ของดนตรี
เดี๋ยวก็
มี
ไทยไง
ขึ้นไปกล่าวงานในเวทีนี้แล้วท่านก็กล่าวคาถาเวทีนี้
จังหวัดชลบุรีนี่ก็ 500นะครับ
โอเค
หลวงปู่ทวดนี่องค์ละ100ก็มี
ดีเดี๋ยวไปแจกของที่กุฏิท่านก็ดีแล้วจะจบไปเลย
นี่ 100 200
หลวงพ่ออาจารย์นุ่นแพงจัง
แพงเลยเหรอไม่แพงนะ
ข้างหลังเป็นเหรียญตะกั่วข้างหลังเป็นเหรียญ
เออ
มีเยอะเลยนะทุกคน คือมีหลายสำนักอะครับพูดง่ายๆมีหลายสำนัก
อันนั้นแหละคุณไปดูไม่ต้องไปดูว่า ไอ้นี่ของวัดไหนของปลอมหรือเปล่า
แต่ถ้า ของทางวัดจะอยู่ตรง
มันฝังเหรียญไว้เลยอ่ะ
อืม
โน้นนะครับ
แต่ฟังเรียนรุ่นใหม่ก็มีนะ
รุ่นใหม่
ปลอมเรียนแบบ
วันนี้1,500
สนามหลวงเป็นกล่องเลย
เหรียญ
ของ
อาจารย์เจือเลยหลังเหรียญเหรอหลังเหรียญเลยนะ
เจอนี่แหละ เออ
ตอนนั้นนะผม
นี่ครับ
แล้วก็เหมือนมากเลยตามไม่ถึงเนี่ยโอ้โหหลงเชื่อว่า
3,300 นะครับ นี่หลวงพ่อโตก็มีนะครับหลวงพ่อโต
ราคา 200-300 อ่ะ
200-300ได้ที่ไหนออกไปเอาจากวัดก็800เลย
มีพระไพรีพินาศวัด
สนามหลวง
500 800 500 800เลย
บวรก็มีนะครับ 500นะครับ
สนามหลวงมี โอ้โห
โอ้แบบเป็นชุดก็มีนะครับนี่
ทองคำตอนนั้น 7,000 กว่าโอ้โหถูกจะตาย
ชุดละ 1,000 นะครับ
เดี๋ยวนี้เป็นหมื่นกว่าแล้ว20,000 หมื่นกว่า
แต่ว่าทองคำก็เป็นหมื่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่อยู่
แล้วเราคิดดูขายเท่าไหร่ล่ะ
มีทั้งหมด3เหรียญนะครับ
ถ้าทำงานต่อท่านทำงานต่อเดี๋ยวไม่เสร็จเดี๋ยวไม่เสร็จท่านทำงานต่อ
เออ ได้คุยกัน หาเทศเจ้าวาดที่วัดในปาก
วันนี้ผมก็พาทุกคนเข้ามาใน พิพิธภัณฑ์พระประยูร ภัตตาคารนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปเก่าๆนะครับจัดแสดงให้เราชมนะครับ พระสังกัจจายนะครับ พระพุทธรูปปางเศรษฐี แล้วก็ปางสมาธิ นี้เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ เป็นวัตถุมงคลล้ำค่าเลยนะครับ เป็นของเก่านะครับ ซึ่งหาชมได้ยากนะครับทุกวันนี้ ทุกคนมีโอกาสก็มาได้นะครับที่วัดประยูรนะครับ นี่ก็เรียกว่าพระลีลาซุ้มประตูนะครับ มีแต่ของรุ่นเก่าเลยนะทุกคน ที่ทางวัดจัดแสดงให้เราได้ชมนะครับ
หม่อมคืนเขาถวาย หม่อมคืนนี้ซื้อมาซื้อต่อจากมีไร่
ก็คือซื้อต่อมา100,000 บาท
แล้วเอามาถวายวัดประยูร
เป็นของโบราณ
นี่เป็นพระปางห้ามสมุทรนะครับ เป็น ไม้ลงรักปิดทองนะครับ นี่เป็นพระไม้นะทุกคน
อ่านให้ฟังนะได้รับเงินค่าพระนาคปกตามรูปข้างหน้าสูง150 เซน หน้าตักกว้าง70 เซนนี้เป็นจำนวนเงิน100,000 บาทถ้วนข้าพเจ้ารับรองว่าพระองค์นี้ไม่ใช่ของโจรกรรม เพราะขุดได้ที่ไร่ของ
นี่เป็นพระพุทธรูปหินทราย
ศิลปะบาย
ปางนาคปกนะครับ
ถ้าของน่าจะอยู่แถวโซนนั้นนะเนาะ ปราจีน
นี่เป็นพระพุทธรูปหินหยกขาวนะครับ ปางปฐมเทศนานะครับ นี่คือพระบรมธาตุมหาเจดีย์ที่วัดประยูรนะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปนะครับ นี่ครับ ทางขึ้น อยู่ด้านนี้นะครับ นี้ทางลง ทางขึ้นก็ค่อนข้างแคบนะทุกคน นี่มหาวิทยาลัยเทคนิคดุสิตนะครับ ก็ขาย ขนมโคกะทิ เปียกสาคูมะพร้าวอ่อนนะครับ โอ้อาหารการกินเยอะนะครับ นี่เป็นหอยทอดโบราณแม่อำพันนะครับน่ากินมาก จริงๆแล้วอยากให้เพื่อนๆมางานตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนก็จะมีการแสดงและก็ละเล่น ของนักเรียนนักศึกษานะครับ งานมี3วันนะทุกคน มีเสื้อผ้าแบบไทยๆด้วยนะทุกคน แล้วก็ร้านน้ำผลไม้ปั่นนะครับ โอ้ร้านของอร่อยมารวมที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมเบื้องยวนโบราณและก็หอยทอดนะครับ
คงอยู่นิปูชนียบุคคลก็พระธรรมงามล้น ศรัทธาแสงเทียนส่องธรรมไอแสงงามส่องฟ้า สังคมสร้างสรรค์ปลูกฝังภูมิปัญญา สังคมสร้างสรรค์ปลูกฝังภูมิปัญญาวัฒนธรรมก้าวหน้าหน้าศรัทธาเอ่ย ก้าวหน้าเอ่ยศรัทธาเอ่ย พระสงฆ์ พ่อบ่มปัญญาเอาสังคมสังคม
เพื่อนๆมีโอกาสก็มางานกันได้นะครับ วัดประยูรนะครับ งานก็เริ่มวันนี้นะครับ วันที่ 12 13 14 มกราคม 2567 นะทุกคนมากันได้นะครับ วันนี้ผมมาเก็บบรรยากาศให้ชมก่อนนะครับ งานเขาก็ คืนนี้ก็จะ เริ่มนะครับ เริ่มเปิดแล้วก็มีการแสดงนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้นะครับ และก็อย่าลืมมาร่วมงาน วัดประยูรกันนะครับ เป็นงานสมโภชพระอาราม 196 ปีนะครับ